สำหรับคุณ คนที่เราแคร์มากที่สุด เราทุ่มเทกับการคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีที่ดีและปลอดภัย เพราะเราเชื่อว่า ถ้าคุณได้สัมผัสสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะมีความสุขมากที่สุดครับ
เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อให้คุณได้สัมผัสผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบจาก Mitsubishi Electric วางใจในความเย็นกับเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim ที่สุดแห่งความเย็นสบาย ด้วยเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบ ใส่ใจคุณในทุกรายละเอียด เพื่อให้คุณได้สัมผัสความเย็นที่เหนือกว่า ใหม่ เครื่องปรับอากาศรุ่น Eco Eye Inverter HT Series เฉียบคมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ มาพร้อมนวัตกรรมใหม่ Eco Eye Sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวภายในห้อง ช่วยคุณประหยัดพลังงาน และสะดวกสบายมากขึ้น Auto Safe เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจไม่พบความเคลื่อนไหวของคนภายในห้อง ภายในระยะเวลา 20 นาที เครื่องจะปรับเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน Auto Off หากตรวจไม่พบความเคลื่อนไหวของคนภายในห้อง 40 นาทีต่อมา เครื่องจะปิดอัตโนมัติ และ Auto On เมื่อคุณกลับเข้ามาที่ห้อง เครื่องปรับอากาศก็จะทำงานอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้รีโมทคอนโทรล ให้คุณสัมผัสความเย็นอย่างรวดเร็วภายในปุ่มเดียว ด้วยระบบ Fast Cooling Sleep Mode ควบคุมอุณหภูมิภายในห้องนอน ให้คุณพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตลอดคืน Dual Barrier Coating ลดภาระการล้างเครื่องปรับอากาศ ไร้กังวลเรื่องสิ่งสกปรก กรองฝุ่นละอองในอากาศได้มากถึง 99%ด้วยเทคโนโลยี PM 2.5 Filter ให้คุณได้สัมผัสอากาศสะอาดภายในห้อง ที่สุดแห่งการประหยัดพลังงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ด้วยการควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำอย่างต่อเนื่อง LN Series ครบทุกฟังก์ชันของความเย็นสบายกับดีไซน์ที่เรียบหรู GT Series อีกขั้นของการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่า พร้อมที่สุดของเทคโนโลยีความเย็นสบาย ใหม่ JR Series ขนาดใหญ่ 34,800 BTU รู้ใจห้องใหญ่ เย็นไกล 12 เมตร JS Series มาตรฐานการประหยัดพลังงานกับความเย็นสบายที่ลงตัว และรุ่น KT Series ดีไซน์ใหม่ พร้อมประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานมากขึ้น ด้วยค่า SEER ที่สูงขึ้น ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเป็นเวลาต่อเนื่องและยาวนาน จึงทำให้เราเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลการันตีคุณภาพติดต่อกันถึง 20 ปี เชื่อมั่นในความสะดวกสบายกับตู้เย็น Mitsubishi Electric ตอบรับการใช้งานที่หลากหลาย เติมเต็มความจุให้มากยิ่งขึ้น FC Series ตู้เย็น 2 ประตู ออกแบบมาให้คุณสบายได้มากกว่า ด้วยความจุที่มากขึ้น ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เพิ่มขนาดความจุใหม่ด้วยรุ่น FC 35 ER ความจุ 314 ลิตร พร้อมช่วยคุณประหยัดพลังงาน ด้วยระบบ Nuro Inverter โดดเด่นด้วย Capsule Door Pocket ช่องเก็บของอเนกประสงค์แบบมีฝาปิด ช่องวางขวดที่ประตู ขนาดใหญ่พิเศษ สามารถวางขวดได้ถึง 2 ชั้น และช่องเก็บไข่มากถึง 14 ฟอง พร้อมผนังตู้เย็นผสมสารที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย และในรุ่น 1 ประตูทุกรุ่น เพิ่มความแข็งแรงและความปลอดภัย ด้วยชุดฝาครอบคอมเพรสเซอร์ ตู้เย็น Mitsubishi Electric ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกับทุกไลฟ์สไตล์ ไว้ใจในคุณภาพและความปลอดภัยกับพัดลม Mitsubishi Electric ที่สุดของสายลมคุณภาพ อีกระดับของการใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ให้คุณสะดวกยิ่งขึ้นด้วยรีโมทคอนโทรลแบบใหม่ สามารถใส่ถ่าน 3A ใบพัดในรุ่นพัดลมโคจร ใช้วัสดุที่ทนทานมากขึ้น และปลอดภัยด้วยปลั๊ก 3 ขา ป้องกันการโดนไฟดูด เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานมากขึ้น ด้วยค่า SEER ที่สูงขึ้น สัมผัสอากาศสะอาดบริสุทธิ์ด้วยพัดลมระบายอากาศและ Lost 9 Mitsubishi Electric ดีไซน์ที่หลากหลายตอบโจทย์ในทุกพื้นที่ พัดลมระบายอากาศแบบติดกระจก สะดวกในการติดตั้งและใช้งาน ด้วยการควบคุมด้วยสวิตช์ไร้เสียงรบกวนระหว่างการใช้งาน และช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ใบพัดสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วย Easy Click Lost 9 ระบบระบายอากาศแลกเปลี่ยนความร้อน เติมอากาศใหม่ที่บริสุทธิ์ พร้อมไล่อากาศเสียในบ้านออกไปในเวลาเดียวกัน ช่วยให้อากาศสะอาดและสดชื่นยิ่งขึ้น มาพร้อมกับฟิลเตอร์ ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 95% และสามารถดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศได้ Mitsubishi Electric Lost 9 สำหรับที่พักอาศัยตอบโจทย์การติดตั้งได้ทุกรูปแบบเพื่อคุณภาพอากาศและสุขภาพที่ดีขึ้นของสมาชิกภายในบ้าน มั่นใจในความแรงกับปั๊มน้ำ Mitsubishi Electric ครบทุกคุณภาพ สายน้ำแรงต่อเนื่อง ประหยัดพลังงาน ทนทาน และปลอดภัย การันตีคุณภาพด้วยรางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่ง
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราไม่หยุดสร้างสรรค์เทคโนโลยีความเย็นสบาย และใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อคุณ ดีใจที่มีคุณ